ฮัลโหล วันนี้ชาวเราปีปรีทำไม ฮัลโหล วันนี้ชาวเราปีสี่จะมาพาทัวร์ตึกบริหารของลาดกระบัง ไป สาวๆว้าย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเราเราจะไปชั้นล่างให้ดูกันนะคะ อะไรนะคะ
ส่วนธรรมชาตินี้
ทำ <laughs> อยู่มาสี่ปีแล้ว
ใจลอย
ใช่ เรา เพิ่งจะมี
ป้ายของเรา
เออ
คณะของเรา
เออ สีแจ่มแมวมากอ่ะ อุ้ย สวยมากมึงสีสวยมาก <laughs> แสดง
ทำอย่างเดียว จะล้ม เคยเล่นต้นไม้อีมันเปียกดูตามตูดเขา
<laughs>
ตูด
มันไม่เหมือนในนี่เลยเนาะ
เปียก
แบบคณะเหมือนโรงเรียนนานาชาติ มากๆ
โรงเรียนนานาชาติ
ใช่
ไปบิดสกูบี
ก็ รีวิวกันแบบหมดเรี่ยวหมดแรง ก็มันไม่มีอะไรให้รีวิวเท่าไหร่อ่ะ ก็มีแค่นั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดู โรงอาหารกัน เพิ่งมีโรงอาหารในรอบสี่ปี ก็คือเราจะจบแล้วเพิ่งมี <laughs> แล้วก็มี ร้านน้ำอยู่ข้างๆ นี่ present present มีลิฟต์มีลิฟต์
มีห้องละหมาดให้ด้วยนะคะ
ว้ายพี่ทรง present ว่ะ
อยากเป็นหมีเนย ความฝันของกูได้เป็นหมูเด้งกับ
นั้นก็จะเป็น โรงอาหาร ก็
ก็จะเป็นศาลาริมน้ำ ไม่ใช่ตั้งอยู่ริมน้ำ
<laughs> อันนี้เป็นที่นั่งแบบ
โคกิ
เออ co-working นอกข้างนอก แล้วก็จะมี co-working area เดี๋ยวเราพาไปดู co-working area อันนี้เป็นโรงอาหารที่นั่นแหละ นี้ก็กำลังปรับปรุงถ้าน้องๆมาหรือใครมาก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ ประมาณนี้ ตึกก็จะเป็นรูปแบบตัว L เนาะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟหัวตะเข้ นั่งรถไฟมาลงหัวตะเข้แล้วก็มาเรียนคณะบริหารได้ มีประตูเข้าก็คือแบบใกล้มาก อันนี้ ห้องโคแอร์อยู่ใกล้ห้องโคพัดลม เราจะไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ
เฮ้ยแล้วกูสั่นเวอร์ มีปรับด้วยนะ อ่ะไป
ขอให้ลิฟต์ไม่มีคน อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นไง
ว่าคิดว่ามีประโยชน์ปะ ไม่ไม่มีคนพอดีเลย
ไป ไปลิกะลิเกะ
เราจะมีทั้งหมดกี่ชั้นนะ ห้าชั้นไหมคะห้าชั้น คุณรับไม่ได้ อีกไม่มีสี่คนนี้มาเรียนหลักเหรอ
อาจารย์
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสามนะคะ ชั้นสามเป็นชั้นที่แบบ จะมีแบบอาจารย์แล้วก็พี่ๆอยู่ใดๆติดต่องานใดๆก็ประมาณนี้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาเพิ่มอีกสองคน นี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าชื่อริกาค่ะ
ริกา
Yes.
อืม
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนชื่อออลค่ะ
ใช่
ออล
เอา
<laughs> วันนี้พวกเราจะมาแนะนำในส่วนของคณะที่เราเรียนว่าเราเรียนคณะอะไรสาขาอะไรแล้วค่าเทอมอะไรเท่าไหร่พวกเราอยู่ปีสี่แล้วนะคะ มีคอมเมนต์สอบถามมาว่า
ค่าเทอมเท่าไหร่
อืมค่าเทอมเท่าไหร่
อ่า
วันนี้เราก็เลยจะมาบอกกันนะคะ ว่าเราเรียนคณะ
บริหารธุรกิจ
สาขา
เศรษฐศาสตร์ธุรกิจและการจัดการค่ะ
นี
ว้า
่
ว
ที่สถาบัน
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
เออค่าเทอม
ค่ะในส่วนของค่าเทอมใช่ไหมคะถ้าเป็นบริหารธุรกิจธรรมดาของเรานะคะจะอยู่ที่สองหมื่นบาทแต่ว่าถ้าเป็นพวก บี บี เอ อะไรพวกนี้ค่าเทอมจะแบบคนละคนละราคากันเนาะ เท่าไหร่นะ
อืม
What the เมื่อกี้นายบอกห้าหมื่น
อืม
สี่หมื่นกับห้าหมื่นประมาณนั้นนะคะขึ้นไปอืม
ใช่ ประมาณนี้เลยมีการโคร่วมกับเซตเนาะใช่ไหมใช
อืม ใช่
่
ใช่
ท้ายเราก็จะมีการจัดแผนการเรียนของเราให้อยู่ในช่วงของสามปีครึ่งนะคะทุกคนสามารถทำได้แต่ว่าค่าเทอมเนี่ยจะเหมาจ่ายเป็นแปดเทอมเนาะ
อืม
ใช่เพราะว่าสี่ปี เราจะไม่มีการแบบว่าไม่ได้เรียนเทอมสุดท้ายเทอมสุดท้ายไม่ได้จ่ายไม่ใช่เขาต้องจ่ายทั้งหมดแปดเทอมเลยแต่ว่าเราก็จะได้ใบจบเนาะ
อืม
ในช่วงของแล้วแต่แล้วแต่มอเนาะ
แล้วแต่มอแล้วแต่ปีนั้นๆด้วย
ใช่ แต่ว่าเรื่องของการรับปริญญาก็คือรับพร้อมกับคนอื่นเลย
อ่านับเป็นแบบคนปกติแค่ได้ไวจบไวกว่าแบบนิดหน่อย
ใช่
ไว้ไปสมัครงานไวๆได้ไวกว่าอะไรแบบนี้ ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำคลิป เดี๋ยวคราวหน้าเราจะ
ถามได้เลย
ทำคลิปแล้วก็มีตอบในคอมเมนต์ให้ด้วยบ้างนะคะ แล้วก็เรามีช่อง TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปแบบตะมูตะมีให้ดูแบบนิดหน่อยว่าเราทำคอนเทนต์น่ารักมาก
ใช่ไอ้ลูก
ไม่ค่อยปกติ
ไปติดตามกันนะทุกคน
อืมประมาณนี้เป็นสีสันนะคะ เออ อยู่ปีสี่แล้วไม่มีอะไรทำก็เท่าที่เห็นนั่นเองนะคะ ก็ใครอยากให้เราตอบอะไรก็พิมพ์ไว้เราจะได้มีสาระกันบ้างนะคะ บาย
โอ้ยเอ้ยกล้าตั้งได้ไง
เร็วๆกูจะพูดจะปิดแล้วกูขี้เกียจแล้ว ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ตามนั้นแหละ
กะมา
อืม มันมันไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะ มัน มันก็มีประมาณนั้นแหละ เออ
ถ้าแบบ
เออ
ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะทุกคน วันนี้ bye bye
คุณด้วย
ไปเอามาไข่เหี้ยโคตก
คณะเรานะคะ มันอยู่ติดรถไฟหัวตะเข้เราไม่พอ อยู่ติดมอเตอร์เวย์ด้วยค่ะ เข้ามาปุ๊บเจอเลยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับคณะไอทีเลยนะคะ <laughs> มีแค่นี้แหละนึกไม่ออกละบ๊ายบาย